เรา strict ไป
คือจริงๆเป็นคน strict ไปเมื่อก่อน
กับเพื่อนๆในวงอะเพื่อนๆในวงเงี้ย
กับเพื่อนๆในวงอาจจะน้อยลงแล้ว แต่ว่าก็ยังมีมีมีจังหวะที่เราใช้เป็นคนเสียงแข็ง
อืม
เป็นคนที่แบบเออก็ก็พูด monotone จริงๆเป็นคน monotone มาก ถ้าแบบไม่ได้แบบตั้งใจจะ energy ขึ้นมาให้ดูเป็นมิตรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้แบบว่ากัดฟันเชียวปังกัดฟันไม่ไหวแล้ว
เออ ไม่กัดฟันเราก็คือทำให้เห็นว่าจริงๆอ่ะเป็นคนประมาณนี้แบบ
อ่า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  ค่ะ
พูดนิ่งๆ monotone แล้วก็เผลอเวลาที่ทำงานอะไรเงี้ยเราจะอยู่แค่ประมาณเนี้ย
อืม
เออ แล้วมันจะดูไม่เป็นมิตรไม่เป็นมิตรอ่ะ
นิ่ง
เออดูดุดูไปโดยธรรมชาติเป็นคนหน้าดุเป็นคนที่ดูเหวี่ยงโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แต่เป็นคนแบบนี้แต่คนที่เข้าใจเราก็จะเข้าใจเรา
แต่ว่า เข้าใจแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะเขาทำให้เขารู้สึกไม่ดี คนในวงรู้สึกไม่ดีว่าเอ้ยเชอเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็แบบอ๋อ พอดีชินค่ะ
อ่าโอเค
เป็นแบบนี้ธรรมชาติของเราเป็นอย่างนี้แต่จริงๆไม่มีอะไรเลยไม่ได้แบบมีความแบบดุมีความอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าเป็นคนจริงจังพอจริงจังแล้วมันแบบ monotone มันก็เลยดูดุดูเครียดดูไม่ joy กับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ผ่านมาแป๊บนึงแล้วก็ปรับไงแล้วก็ยิ้มขึ้นโอเคขึ้น extrovert มากขึ้น
เราก็พยายามปรับใช่เราก็พยายามปรับ extrovert มากขึ้นถูกต้อง
ใช่ไหมถูกต้องค่ะหญิง Prime Cast with ปันปันค่ะ